เราสามแต้มเขาเปิดโกงมายังไงเขาโกงครับยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจะชนะหรือเปล่าป๊อกเก้าครับโอ้โหยังไงก็ชนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหกินแบบหมูๆไปเลยครับไม่ต้องเล่นเก่งทุกคนก็ทำได้ครับแค่เพียงเปิดใจและทำความเข้าใจอยากกล้าอยากลองดูคลิปนี้ครับวันนี้ครับเฮียชอนมากับสูตร God of Bar สูตรใหม่ล่าสุดเล่นได้ถึงหกค่ายวันนี้เราจะเล่นค่าย เอส เอ ทุกท่านดูกันครับโอเคครับทุกคนที่เคยเสียกับบาคาร่ามาต้องมาชมคลิปนี้ต้องมาชมศักยภาพของสูตรตัวนี้ครับนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเจาะระบบได้แม่นยำมากที่สุดณตอนนี้ครับเราไปเลยครับที่ห้อง อี หนึ่งศูนย์ ครับสูตรตัวนี้นะครับบอกความแม่นยำเปอร์เซ็นต์ชนะแต่ละห้องด้วยนะครับให้เราเลือกห้องโอกาสชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหมายนี้ครับสูตรบอกไปฝั่ง banker คำนวณมาแล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราชนะสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จัดไปครับ วันนี้ครับมีทุนอยู่ หนึ่งพัน บาททุกคนนะครับ เคยเสียให้กับสูตรมาหลายๆสูตรนะครับลองเอาสูตรตัวนี้ไปใช้เปิดใจครับนะครับมีกลุ่มนำดีๆให้คุณครับครอบครัวเฮียชอนอบอุ่นแน่นอนสังคมกลุ่มดีมากถ้าใครอยากเข้ามากลุ่มนะครับทักมาได้หรือใครอยากขอสูตรตัวนี้ไปใช้ได้ดูคลิปนี้ให้จบก่อนก็ได้ครับผมอ่ะตาแรกสูตรบอกไปฝั่ง banker เฮียก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ลงไปเลยครับนะฮะ หนึ่งพัน บาทบล็อกแปดแล้วครับ เยี่ยมครับตาแรกกินไปแล้วครับตาแรกนะเรากดชนะกด win แบบนี้ครับแล้วสูตรมันจะขึ้นว่าชนะแล้วแบบนี้เราจะทำการวิเคราะห์ผลไม้ถัดไปและเราลงตามมาเลยครับฝั่ง bank player ครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม้นี้ครับเฮียลงตามมาเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่ all in จัดไป สองพัน บาทครับ ไม่ต้องเก่งทุกคนก็ทำได้แค่เพียงเปิดใจและทำความเข้าใจนะครับอยากชนะต้องมาลองด้วยตัวเองครับนะเดินเงินครับมีเดินเงินหลักการตามที่เฮียสอนนะครับรับประกันว่ามันจะช่วยทำให้คุณเพิ่มโอกาสชนะได้มากขึ้นครับ การเล่นแบบมีตัวช่วยนะครับมันจะทำให้เราเพิ่มโอกาสชนะลดโอกาสเสียครับเพราะสูตรมันทำการจดวิเคราะห์กราฟล่วงหน้ามาแล้วก่อนที่จะคิดค้นสูตรขึ้นมานะครับมันจะดูและคำนวณความเป็นไปได้นะครับของเค้าไพ่และโอกาสตาหน้าว่าจะออกอะไรเห็นไหมครับนะไม้นี้เราป๊อกแปดคู่สี่ไปแล้วบวกมาขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทกดวินขึ้นชนะไปแล้วไปต่อที่ฝั่ง banker นะครับสูตรตัวนี้อีกหนึ่งอย่างที่เฮียชอบครับมีฟังก์ชันไพ่คู่ไพ่บล็อกแล้วก็ไพ่เสมอนะครับเราสามารถลงได้นะครับเพราะว่าฟังก์ชันเสริมได้คูณมากนะอ่ะตอนนี้ขอลงตามสูตรไปก่อนฝั่ง banker เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เป็นไรมั่นใจในสูตรครับมาใช้ทุกคนดูกันและกราฟตอนนี้เป็นปิงปองนะครับถ้าทุกคนเห็นกันตอนนี้เป็นปิงปองก็ลงตามสูตรไปครับเฮียเป็นคนหนึ่งครับที่เคยเล่นเสียกับบาคาร่ามามากมายนะครับจนมาเจอสูตรตัวนี้ครับ God of Bar นะครับมันทำให้ผมนะครับประสบความสำเร็จขึ้นมาและสามารถถอนเงินได้จริงนะครับเป็นรายวันเลยอ่ะเขาหกแต้มเราป๊อกแปดอีกแล้วโอ้โหวันนี้สุดยอดจริงครับแปดมามากครับ นะแปดมาเยอะจริงๆป๊อกแปดสามรอบติดๆครับอ่ะกด win ขึ้นชนะไปเลยครับเห็นไหมครับว่าสูตรคำนวณแบบ Real Time Auto Algorithm เอ ไอ นะครับตอนนี้ชนะมาสามไม้ป๊อกแปดสามตาติดๆครับสูตรตานี้เขาบอกให้ย้ำไปฝั่ง banker นะครับแต่ถ้าดูกราฟมันจะออกน้ำเงินนะครับถ้าเป็นคนปกติต้องลงน้ำเงินแต่เฮียขอสวนตามสูตรไปครับส่วนกราฟนะครับสูตรบอกไป banker เดี๋ยวเรามาดูกันนะถ้าไม้นี้เสียเฮียหมดตูดเลยนะครับแต่ถ้าไม้นี้สูตรพาชนะคุณก็คิดเอาเองครับว่าสี่ไม้เนี่ยมันจะสามารถทำกำไรให้เฮียได้และทำกำไรให้คุณได้ถ้าคุณสนใจสูตรตัวนี้ก็แค่ทักเพจทักไลน์มา แอท เจ เจ หนึ่งหกแปด ครับ เขาหน้าหกมาเราเปิดกงมาทุกคนแต่สงครามไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารครับเป็นไงครับโอ้โหป๊อกแปดสี่ตัวครับโอ้โหป๊อกแปดสี่ตัวครับตั้งแต่ไม้แรกนะครับป๊อกแปดชนะมาสี่ตาติดๆยกนิ้วเลยบวกมา เจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสี่ บาทครับตอนนี้เงินใน user หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบสาม บาทครับเป็นไงครับสี่ตาติดๆแค่นี้คุณก็คิดเอาเองว่าจะเอาสูตร God of Bar ตัวนี้ไปลองใช้หรือเปล่านะครับอ่ะ ไปต่อเลยมาขอไม้ที่ห้าต้องมามาสูตรบอกไปน้ำเงินฝั่ง player นะครับใครหยุดได้หยุดก่อนนะครับแต่เฮียขอไปต่อนะครับวัดกันไปเลยว่าสูตรตัวนี้มันจะ ทำกำไรหลักหมื่นได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็บวกมาแล้วเห็นไหมจาก หนึ่งพัน บาทขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าบาทมาไม้นี้ลง all in ไปเลยครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบหก บาทจัดไปครับฝั่ง player ตามสูตรนะครับโอกาสชนะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราสามแต้ม เราสามแต้มเขาเปิดโกงมายังไงเขาโกงครับยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยจะชนะหรือเปล่าป๊อกเก้าครับโอ้โหยังไงก็ชนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหกินแบบหมูๆไปเลยครับนะฮะป๊อกแปดป๊อกเก้าสวยงามจริงๆครับ เอส เอ นี้นะ สองหมื่นเก้าพัน นะบวกมาอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับตอนนี้เงินใน user เกือบเกือบ สามหมื่น บาทแล้วนะ สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทคุณคิดเอาเองครับว่าคุณจะใช้สูตร God of Bar ตัวนี้หรือเปล่าถ้าอยากใช้ทักเพจทักไลน์มา แอท เจ เจ หนึ่งหกแปด